ท่านผู้ชมครับตอนนี้เราก็อยู่ที่บรรยากาศสุดยอด
อย่าอมมัน
ในมุมหนึ่งนะครับที่อยู่ในจังหวัด
เขากล้องมองอยู่
เพชรบูรณ์แล้วก็วัดป่าดงมะไฟก็คือลานพระศรีวลี
พระศิวลีวัดป่าดงมะไฟ
ตรงนี้ทราบว่ามาดามมาขอพรสำเร็จไหม
สำเร็จสำเร็จทุกประการนะคะ
โอ้โห เนี่ยครับลานนี้สวยมากนะครับบางท่านนี้ตอนกลางคืนนะครับมานั่งสัปปายะได้เลยนะครับมานั่งสมาธิได้น้องร้านมายังตรงนี้
ยิ้ม
เคยมาแล้วครับ
โอ้มาแล้วเป็นไงบ้างอ่ะบอกพี่ๆ
อากาศเป็นไงลูกที่นี่
ทักทายหน่อย
อากาศดีครับ
โอ้โห
ลมเย็นสบายใช่ไหมลูก
ใช่ป่ะพาไปเดินดูหน่อยตรงไหนมีวิวตรงไหนมั่งป่ะ
ไปเร็วไปเร็ว
ดูมัคคุเทศก์น้อยเรานะครับพาไปโอ้โห ตรงนี้เลยเนี่ยสุดยอดเลยเนี่ยโอ้โห เป็นไงมาดามไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาดูดิ
ลืม
ดูดิท่านผู้ชม จะหาที่ไหนได้อย่างเงี้ยโอ้
วิวสวยมากนะคะที่นี่แล้วก็เป็นสถานที่ที่สามารถมานั่ง
โห